สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการชิดขอบจักรี รายการวาไรตี้บันเทิง ที่พร้อมเสิร์ฟคุณทั้งสาระความเคลื่อนไหวสังคมและบันเทิง สู่คุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์สลักจิตชื่นชมรับหน้าที่พิธีกรค่ะ เสิร์ฟข่าวแรกแอนิเมชันน่าดูปี 67 ภาพยนตร์แอนิเมชันรุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติ เป็นภาพยนตร์การ์ตูนไทยปี 67 ที่สื่อสะท้อนเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย ในยุคปีพ.ศ. 2547 ที่มีทีมงานเบื้องหลังไฟแรง และทีมนักพากย์เสียงคนบันเทิงไทยคับคั่ง เช่น คุณนกฉัตรชัย คุณนกสินใจเปล่งพาณิชย์ คุณสุเมธแอนเดปัง คุณเกลือเป็นต่อและอีกหลายท่านอย่างคับคั่งมากมาย ที่มาร่วมกันบันดาลผลงานให้เราได้ติดตามชมกัน เหมือนเราได้ย้อนกลับไปในยุคประวัติศาสตร์ อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ติดตามรับชมฟรีภาพยนตร์แอนิเมชัน 2475 รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติ ได้แล้วในวันนี้ทุกแพลตฟอร์มชั้นนำทางโซเชียล เชิญติดตามชมกันได้เลยค่ะ ranking ยืนหนึ่งบนจอแก้ว โอ้โห เรตติ้งทีวีดิจิตอลข้ามแพลตฟอร์ม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี่นะคะ ranking ของกลุ่มหัวตารางยังคงเป็นบิ๊ก2ช่องใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คืออันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นบิ๊กหมอชิดช่อง7สีที่ยังคงคว้าแชมป์ไว้ได้ค่ะ ตามมาด้วยช่อง 3 ของเรานั่นเองที่เพิ่งเสียแชมป์ไปได้ไม่นาน และอีกฟากหนึ่งของกลุ่ม ranking นะคะ ก็คืออันดับที่ 14 ยังคงเป็นช่องนกค่ะ ตามมาด้วยติดๆนะคะกับช่อง Top New JKN 18 ที่คะแนนสูสีค่ะ ตามติดมาห่างกันแค่ .006 เท่านั้นเอง ใครที่เป็นแฟนของช่องไหนนะคะ ก็ตามเชียร์กันได้ตามจากเรตติ้งนี้เลยค่ะ 6 EP ผ่านไปเกือบได้ triple rating ละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา ผ่านไปแล้วนะคะ 6 ตอน โดยในตอนที่ 5 สามารถทำเรตติ้งใหม่ค่ะ เป็น New High End เลยได้สูงสุดนะคะ โดยที่เกือบได้ Triple Rating นะคะ ในตอนที่ 6 โดยใครนะคะที่ชื่นชอบละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนถึงความรักแผ่นดินและสถาบันกษัตริย์สามารถติดตามได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เช้าตรู่เวลา 5:35 ถึง 6 นาฬิกานะคะ ทางช่อง Top New JKN 18 เข้าไปติดตามกันได้นะคะ อีกหนึ่งละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ดีๆที่น่าติดตามในปี 67 นี้ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ หากวันนี้เราเลือกสุขสุดๆ วันข้างหน้าเราอาจจะทุกข์สุดๆ ก็เป็นได้ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งได้ใหม่ในชิดขอบจักรี รายการวาไรตี้บันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟคุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ